ไม่ใช่แค่แวดวงการเมืองแต่ยังฮอตมาถึงแวดวงบันเทิงอีกต่างหากสำหรับว่าที่นายกรัฐมนตรีคนใหม่ของไทยอย่างทิมพิธาลิ้มเจริญรัตน์กับความหล่อสไตล์โอป้าของเจ้าตัวที่กำลังถูกพูดถึง และได้รับความสนใจไม่เว้นแม้แต่สื่อเกาหลี
자신에게 투표했든 안 했든 여러분을 섬기겠다는 입장.
แถมยังมีภาพของความเป็น daddy ให้ยิ่งดูฮอตเข้าไปอีกงานนี้ต้องบอกว่าไม่ใช่เรื่องที่น่าแปลกใจแต่อย่างใดที่จะทำให้ตอนนี้เจ้าตัวกลายเป็นขวัญใจสาวน้อยสาวใหญ่ของบ้านเราไปซะแล้ว ถ้าย้อนกลับไปในอดีตก็ต้องบอกว่าว่าที่นายกคนนี้มีความผูกพันกับถนนสายบันเทิงมาก่อนจะเข้าสู่แวดวงการเมืองด้วยซ้ำในฐานะนายแบบดาวรุ่งคนหนึ่งนอกจากนี้เจ้าตัวยังเคยมีข่าวกับดาราสาวมาแล้วหลายคนก่อนที่จะมาลงเอยกับทางด้านของอดีตภรรยาต่ายชุติมาส่วนความสัมพันธ์ในปัจจุบันที่มีข่าวกับนางเอกคนดังแอปทักษอรที่กลายเป็นกระแสขึ้นมาจนบรรดาด้อมส้มทั้งหลายระบุว่าถ้าเป็นผู้หญิงคนนี้ก็ยินดีที่จะหลีกทางให้พร้อมเชียร์สุดใจหลังมีข่าวการจิ้นของทั้งสองคนออกมาอย่างต่อเนื่อง แต่ในความเป็นจริงต้องบอกว่าทั้งคู่เองก็มีสถานะที่เป็นเพื่อนกันมานานแล้วและคนใกล้ชิดก็ยืนยันด้วยว่าคู่นี้ไม่น่าจะมีโอกาสที่จะก้าวข้ามเฟรนด์โซนตามที่หลายคนแอบเชียร์ นอกจากนี้ตัวฝ่ายหญิงเองก็ดูเหมือนจะมีตัวจริงอยู่แล้วหรือเปล่าซึ่งก็ไม่ใช่ใครที่ไหนเป็นพระเอกหนุ่มรุ่นน้องอย่างนนกุลที่เคยร่วมงานกันในซีรีส์ Find Yourself หารักด้วยใจเธอ ถึงตอนนี้แม้ทางด้านของนางเอกชื่อดังจะออกมาให้สัมภาษณ์ทำนองว่าไม่มีอะไรแต่หากย้อนกลับไปก็จะพบว่ามีหลายเรื่องที่ชวนให้คิดได้ทั้งเรื่องที่ฝ่ายหญิงมักจะถูกแซวในรายการที่ตนเองเป็นพิธีกรทำนองว่าแอบคบเด็กรุ่นน้องอยู่แถมฝ่ายชายก็ยังมีความสนิทสนมกับน้องปีใหม่ลูกสาวของแอปอีกต่างหาก โดยล่าสุดที่แอปและน้องปีใหม่ได้ไปดูคอนเสิร์ต Orchestra Beauty and the Beat ที่มหาวิทยาลัยมหิดล โดยในวันนั้นเราจะได้เห็นรูปถ่าย group shot 4 คนของแอปและพิธาทำให้หลายคนยังคงส่งแรงเชียร์อย่างต่อเนื่อง แต่ถ้ามองดีๆก็จะสะดุดตากับอีกหนึ่งหนุ่มที่เดินมาพร้อมกับแม่แอปและน้องปีใหม่นั่นก็คือนนกุลนั่นเองทำให้กองเชียร์เริ่มแตกเสียงเป็นสองฝั่งว่าเอ๊ะสรุปใครกันแน่ที่จะเป็นตัวจริง ซึ่งทางด้านของแอปทักษอรก็ได้มาแจกแจง2ประเด็นนี้ว่าที่ลงรูปกับทิมพิธาเพราะจะแสดงความยินดีด้วยและไม่ได้เจอกันบ่อยๆอันนี้ได้เจอครบและก็เจอลูกๆด้วยก็เลยลงรูป
ก็ลงเพราะว่าลงเพราะจะแสดงความยินดีด้วย แล้วก็
ค่ะ
ก็ไม่ได้เจอกันบ่อยๆอะไรอย่างนี้ อันนี้ได้เจอครบเจอลูกๆด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็เลยลง
ส่วนทางด้านของนนกุลเป็นเพราะพระเอกรุ่นน้องเป็นศิษย์เก่าของที่นี่เลยชวนพร้อมให้อีกฝ่ายเป็นคนจัดการเรื่องบัตรคอนเสิร์ตให้ด้วยเลยได้ไปดูด้วยกัน
ค่ะก็สนิทกันอยู่แล้วเพราะว่าตั้งแต่ถ่ายละครด้วยกัน ถ่ายด้วยกันตั้งแต่ปีที่แล้วอ่ะ
ค่ะ
แล้วก็พอดี คอนเสิร์ตนี้มันเป็นแบบคอนเสิร์ตออเคสตราแบบ Beauty and the Beast ก็เนี่ยมันเป็นเรื่อง Beauty and the Beast ก็เลยพาปีใหม่ไป แล้วมันจัดที่มหิดล ค่ะแล้วนนท์เขาเป็นศิษย์เก่ามหิดลก็เลยก็เป็นคือเราคุยกันอยู่แล้วปกติอยู่แล้ว ก็เลยถามไปนนท์ก็เลยจัดบัตรให้แล้วก็ไปดูด้วยกัน
ตรงนี้น่าจะยิ่งย้ำถึงความสนิทสนมของทั้งสองได้เป็นอย่างดีใช่ไหมล่ะคะ